สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาดูแลในรายการทุกรอบเหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะครับ กดแชร์ออกไป นะครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยซีแบรนด์ นะและตามด้วยคำถามนะครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเหลือแต่ตัวคลิปแล้วนะครับนะ เข้ามากันได้ครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น อืม นะมาครับกดแชร์เข้ามาได้ นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น รออาจารย์โอกดแชร์ให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูให้
เข้าใจใช่ไหมว่ามันเยอะจริงๆ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องรอจนกว่าจะครบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม
พอแล้วค่ะ
ก็พอแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
พอแล้วแต่มันก็ยังไม่หมดอ่ะหมดยังหมด
ต้องกดลงไป
หมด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 ยังหมด
กดลงไป
หมดเลยยังหมดเลยยัง องค์พระเยอะจริงๆ มาแล้วหมดแล้ว อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
สวัสดีนะคะ คุณอ้วนทำงานออฟฟิศครับ มีความมั่นคงไหมครับ โอ้โหไพ่ของความมั่นคงในเรื่องการงานขึ้นมาเลยค่ะ
เอามา
แต่เราดูสามวันนะ
ดูสามวันเฉยๆอ่ะ
เนยสิบเจ็ดแฟนเก่าที่ชื่อออม คิดไงกับเราคะ แล้วคิดจะกลับมาไหมคะ อืมเขากลัว
ไม่กลับมาครับสามวันนี้
คุณหงความรักดีไหมคะยี่สิบแปด
ถ้าไม่มีไม่มีสถานะก็ไม่ตอบครับ
สถานะอะไรบ้างคะ
เป็นชู้เป็นเมียเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเราหยุดก่อน โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ ไอ้ชู้เมียเก็บอะไรแรงไปนะอาจารย์เขา
อืม
หรืออะไรหรืออาจารย์เขาจะบอก
ไม่พูดแล้วครับ
อ่า โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เป็นเด็กเก็บ
มีแค่นี้เหรอ
อืม
เมื่อก่อนจะต้องมาเป็นชุดเลยนี่
อืม ถ้าไม่บอกสถานะก็ไม่รู้จะไปตอบยังไงตอบยังไงตอบแบบไหน เพราะว่าเรื่องความรักต้องมีการบอกสถานะก่อนครับ อย่าลืมครับคนละเก้าพันเก้าร้อย
หงความหงความรักดีไหมคะ โสดค่ะอาจารย์ ยี่สิบแปดปี
ดีอยู่แล้วครับ ณปัจจุบัน
เอ๊
อืม
โสดความรักดีไหมคะ
ดีครับก็โสด
ทำไมมันขึ้นมาเป็นไพ่แบบประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลยอ่ะ
ก็ท็อปไม่อาจารย์ท็อปไม่ตอบตามนั้นนะครับ อาจารย์ท็อปตอบแค่ว่าดีไม่ดีแค่นั้นนะอืม
อืม ก็ดีอะดีดีนะ
นะเออ
อืม
ไพ่มันขึ้นมาดีก็ตอบไปว่าดีก็จบไป ถ้าโสดมันก็ดีอยู่แล้วสำหรับคุณ
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ไม่อยากพูดเยอะนะ วันนี้อิ่มมากเลยอะ
กดแชร์ออกไป
อิ่มจะอ้วกเลยเนี่ย กินน้ำเข้าไปอีกโอ้ย โอ้ ไม่ไม่ได้ปั่นจักรยานมาสองวันแล้ว จากหมูกำลังจะกลายเป็นช้างแล้วเนี่ย ตาย อ้าว ป้อนสิบห้าจะสอบวันที่ยี่สิบสามนี้ จะติดโรงเรียนใหม่ไหมคะ ยี่สิบสามนี้แล้ววันนี้วันนี้วันที่อะไร
วันนี้ยี่สิบเอ็ดก็สอบวันอาทิตย์
อ๋อสั่งอีกสามวันได้นะ
วันจันทร์ฮะ วันนี้ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามอาทิตย์อาทิตย์ยี่สิบสามดีครับ
เออ อาทิตย์ อาทิตย์ ติดไหมติดไหม
มีโอกาสติดครับ ติดโรงเรียนเก่าไงไม่รู้ผมไม่ถูกนะ
เออทำไมมันเป็นไพ่โรงเรียนเก่าอ่ะ
เออ เออ มันเป็นไพ่โรงเรียนเก่าอ่ะ มันแต่มันติดนะถามว่าติดไหมมันเขาก็ยอมรับเรานะ
อืม
เออ อ่ะเป็นว่าติดแล้วกัน ติดอะไรก็ติดอะไร นะ สิบห้า
ค่ะ
กำลังออกหาโรงเรียนชั้นสูงสุดพิเศษดีแล้วล่ะใฝ่เรียนไว้
ขอให้หนูได้เรียนดีๆนะคะ มีการศึกษาจบมาใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ต้องนะ
เดี๋ยวนี้
แล้วก็ร่ำรวยด้วยวิชาของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเรียนนะเอาบอกตรงๆเลย
อืม สายอาชีพเหรอ
แต่อาชีพจะอยู่รอดมากกว่าเพราะว่าอาชีพมันมันไปได้กว้างไงแต่ถ้าเป็นสายทั่วไปมัน
บางที อย่างเรียนจบมสามอย่างเงี้ยอาจารย์โอ้ก็ไปเรียนพาณิชย์
อยู่ยาก อืม
อย่างน้องสาวอาจารย์โอ้เขาก็ไปเรียนอาหารทำอาหารนะคะ
อืม
อาจารย์เขาก็เรียนมปลายใช่ไหม
ใช่
อาจารย์เขาไม่เรียนปวช
อืม
<coughs> มปลายยากไหม
มันมันหนังสือมันเยอะมันเยอะเกิน คือถ้าคนที่แบบว่าไม่ไม่ชอบวิชาการนะไปเรียนปวชจะดีกว่านะ
จริงๆอ่ะ
อืม
โอ้เป็นเด็กห้องคิงมาตลอดเลยนะ
อืม อืม
คือถ้าเกิดได้สอบนะได้สอบอะไรเงี้ยจะได้อยู่ห้องคิง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคือเข้าไปสุ่มๆแบบว่าเขาเอาเด็กใหม่ไว้รวมๆห้องกันน่ะอันนั้นก็จะไม่ได้ห้องหนึ่งแต่ถ้าเกิดได้สอบอ่ะจะได้อยู่ห้องหนึ่ง
กดแชร์ออกไปครับ
เอาหกนาทีเองเหรอมา
เจ็ดนาทีแล้วเจ็ดนาทียี่สิบสองวิเนี่ยดูดิเนี่ย
อ่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เจ็ดนาทียี่สิบสี่วิของของเราเร็วกว่าเพราะว่าของทอสเป็นคนแชร์ไงของโอจะช้ากว่าเขาไม่ได้แชร์ออกไปโดยตรงนะเข้าใจว่า กดแชร์ออกไป
คือ คือจะบอกว่าพอเรียนเก่งใช่ไหมแล้วไปเรียนพาณิชย์เนี่ย
อืม
ปีหนึ่งนี่ได้สามจุดเจ็ดเลยนะเกรดเฉลี่ยเนี่ย
อืม
แต่พอเราเลือกผิดทางอ่ะเราจะเราไปเลือกบัญชี เราไม่ได้ชอบไงคือส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเด็กห้องเก่งอ่ะจะไปเรียนบัญชีให้ให้ไปไปเรียนบัญชี เราอยากเรียนเลขาเราอยากเรียนการขาย
อืม
อยากเรียนการขายมากเลยจะได้รู้วิธีขายยังไงอะไรยังไง ไม่ได้เรียน มันอยู่ห้องท้ายๆอะการขายอะเด็กไม่เก่ง ครูเขาจับเรียนบัญชี
ผมก็เรียนบัญชีแต่เรียนน้อยเรียนไม่เยอะเรียนสามตัว
อืม เลยตกบัญชีค่ะเลยตกบัญชีจะบอกสารภาพตรงๆเลยว่า
นะ
เรียนบัญชีตกบัญชีแล้วแถมยังปวชเขาเรียนกันสามปีอาจารย์โอเรียนสี่ปี
อืม
ช้ากว่าใครหมดเลย
อ่ะ
แต่ก็มีเพื่อนที่เรียนอยู่ด้วยกันตั้งแต่
ขอ
ปีหนึ่งน่ะอยู่ห้องเดียวกันก็มีนะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ แชร์แล้วเต้ยครับ จะกู้ตังได้ไหมครับแล้วจะได้มั่นไหมโอ้โหนี่เยอะเลย
คือมันสองคำถามคุณ
เอาจะเอาเรื่องมั่นหรือจะเอาเรื่องได้เงินกู้ ให้เขาถามเองถามใหม่นะคะ จะเอาเอาได้มั่นหรือจะเอาได้กู้ตังได้ ต้องเอาคำถามเดียวนะคะ คุณเต้ยนะ คุณเต้ยถามใหม่นะคะ มีสิทธิ์ถาม
ได้หนึ่งคำถามเท่านั้น
เพราะคุณเพราะคุณเต้ยแชร์แล้วนะคะ แต่ว่าเอากู้เอากู้ได้ไหม จะกู้ตังได้ไหมคุณเต้ย
ดีครับ
ได้ค่ะได้
อืม
อาจารย์เขาจะตอบดีไม่ดีเลยได้ได้หรือไม่ได้
ผู้ผ่านนะ
เออ
กดแชร์ออกไป
ที่อาจารย์โอ้ทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ ลมมันขึ้น อิ่มมากในสองวันนี้อิ่มมากมื้อเย็น
กดแชร์ออกไปครับนะและนี่ครับติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวครับขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์โอ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับตามนี้ครับ อ่ะเวลาก็จะไม่รอใครแล้วนะตอนนี้ก็สิบนาทีแล้ว นะของอาจารย์โอเท่าไหร่ อาจารย์โอค้างไปแล้วครับ
เก้าจุดสี่ศูนย์
ก็ใกล้จะสิบนาทีแล้วล่ะนะจะช้ากันเลยยี่สิบวิหน่อย
เราต้องไปลุยอีกสองรายการนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ แล้วไปต่อที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ คนละหนึ่งคำถามค่ะ